วิเคราะห์วิจารณ์กับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์ครับทบทวน ผลงานการพากย์ในสัปดาห์นี้ครับก็ยังคงรักษามาตรฐานตามเดิมครับ ก็คือชนะสามแพ้หนึ่งครับ แพ้คู่ที่สองครับ ซึ่งก็ต้องอย่างที่บอกครับคู่ที่สองค่อนข้างสูสีนะครับ สุดท้ายก็เป็นทางด้านสิงห์ฉลามนะครับมาได้ ลูกนับครับแล้วก็ คุมเกมคุมสถานการณ์นะครับเข้าป้ายชนะไปครับว่ากันในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือถือว่าสัปดาห์นี้ในมวยจัดไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าคู่สามและคู่สี่ถือว่าจัดเป็นคู่เอกได้ทั้งสองคู่เลยครับ ว่ากันในคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองครับคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ยี่สิบสองครับ รอบแปดคนสุดท้ายครับสาย บี คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเพชรลีลาเอ็มยูเดนพบกับนั่นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ถือว่าคู่นี้ครับเป็นคู่มวยที่ เบียดสูสีสนุกแน่นอนครับคู่นี้เป็นคู่มวยที่สูสีที่สุดเลยครับในสัปดาห์นี้ครับโอกาสแพ้ชนะมีด้วยกัน ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับดูว่าคู่นี้ใกล้เคียงกันที่สุดนะในการชกมวยรอบปูนเสือวันนี้ครับพิกัดในการชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครับ จากจังหวัดกระบี่ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นมวยจากจังหวัดกระบี่ครับปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับถือว่าเป็นมวยที่มาชกที่ช่องเจ็ดและก็ชกที่มรปุนเสือถือว่า ถูกโฉลกเลยครับและชกได้ค่อนข้างดีครับเดิมๆนั้นครับเพชรลีลาเป็นมวยที่แรงไปไม่ค่อยดีนะครับแต่การที่มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group ครับทำให้ เรี่ยวแรงและก็ในเรื่องของวงในนี่เพชรลีลาสามารถสู้เขาได้ค่อนข้างดีเลยครับสามารถชนะมวยตัวใหญ่ได้ได้ด้วยครับอย่างทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ วันนี้เพชรลีลาก็มีโอกาสในการที่จะชนะเหมือนกันครับเพชรลีลาครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักอาวุธแรงครับถือว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงทั้งแถบครับโดยเฉพาะลูกต่อยหมัดฟันศอกถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับบู๊ดุดันครับแรงไปแข็งแกร่งแข็งแรงครับ เพชรลีลานี่ต้องดูที่ยกสี่ยกเดียวนะครับถ้าหากว่าไม่ยุบหรือว่าไม่แผ่วนี่นะครับกินเพชรลีลายากเหมือนกันนะครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะน็อกยกที่สามทางด้านเพชรอานนท์นกเขากมสิบเอ็ดถือว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงนะครับเพชรลีลา ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมานะครับก็มีชนะน็อกที่สามนั่นเพชรอานนท์นกเขากมสิบเอ็ดชนะคะแนนนั่นติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้ง ล่าสุดมาชนะคะแนนด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ ถือว่าหักปากกาเซียนหลายๆสำนักเลยครับในไฟที่ชนะคะแนนด้านก้องชัยวัฒน์วันนั้นครับเพราะว่าส่วนสูงค่อนข้างแตกต่างกันเป็นอย่างมากแต่ทางด้าน เพชรลีลาครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถือว่าอาวุธมวยและร่างกายดีมากๆเลยครับเพชรลีลาในชั่วโมงนี้ ส่วนคู่ชกครับถือว่าเป็นมวยเหลี่ยมตัวดีเหมือนกันครับเป็นทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในทีมงานในเครือข่ายของศักดิ์สตูลครับไม่ว่าจะเป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับยี่ห้อนี้ครับบอกเลยว่าเป็นมวยประเภทมวยฝีมือครับเตะต่อยถือว่าฉกาจฉกรรจ์ครับและก็อาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกครับออกได้สวยงามมีจังหวะฉายมีจังหวะออกครับ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับวันนี้ส่วนสูงดูว่าลอยกว่าเป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือจากจังหวัดสตูล เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงอาศัยจังหวะสองจังหวะสามเหลี่ยมตัวฝีมือมวยและก็ในเรื่องของความรวดเร็ววันนี้ดูว่าจะเร็วกว่านะครับและก็ความสูงวันนี้ดูว่าไม่เสียเปรียบครับอาวุธหนักแรงเหมือนกันครับทั้งคู่นะครับถือว่ามีโอกาสได้นับได้น็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่า หมัดหนักศอกแรงด้วยกันทั้งคู่ครับเหลี่ยมตัววันนี้ ดูว่าไม่เป็นรองครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังชนะน็อกมาล้วนๆครับด้วยการชนะน็อกยกที่สี่นั่นเหล็กก้าโต้งตลิ่งชัน ชนะน็อกยกที่สี่นั่นเพชรบุญชูแอดสันปากตองล่าสุดชนะน็อกยกที่สามนั่นโนลายุสุราชครับถือว่าอาวุธหนักอาวุธแรงทั้งแถบเหมือนกันครับเป็นมวยขวาทั้งแถบ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรลีลาเอ็มยูเดนพบกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่นี้ถือว่าเบียดและสูสีที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยที่ไม่ห่างกันนะคู่นี้ เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับเป็นมวยขวาเด่นพยัคฆ์ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือด้วยกันครับเพชรลีลาครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับประเภทชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยวันนี้ดูว่าเพชรลีลาดีกว่านะครับเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธหนักแรงวันนี้เสียเปรียบในเรื่องของ ส่วนสูงและก็ ในเรื่องของส่วนสูงและก็ฝีมือมวยวันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่ามองว่าเด่นพยัคฆ์จะเร็วกว่านิดหน่อยครับส่วนเด่นพยัคฆ์ครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงถือว่าเป็นมวยที่ อาวุธค่อนข้างเนียนตาครับเป็นมวยฝีมือสวยครับเชิงดีฝีมือสวยครับเด่นพยัคฆ์ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวออกชอบพิงนั่นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับวันนี้ดูว่าในเรื่องของฝีมือมวยครับวันนี้ดูว่าไม่เป็นรองครับมีโอกาสเก็บชัยชนะได้นะครับส่วนตัวคู่นี้มองว่าสูสีกันมากครับโอกาสแพ้ชนะเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าหากเป็นไปได้ก็เข้าไปที่สองฝั่งครับนะครับ อาจจะเข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนครับถ้าหากว่าสถานการณ์ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็ค่อยมาเข้าอีกฝั่งหนึ่ง แต่ส่วนตัวคู่นี้ครับให้ออกชอบก็ยังออกชอบที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับแต่ถ้าหากว่าให้คาดการณ์ผลแพ้ชนะดูว่าคู่นี้ใกล้เคียงกันที่สุดครับที่มีโอกาสแพ้ชนะครับแต่ส่วนตัวลึกๆคู่นี้ครับยังมองที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นกันครับเป็นการพบกันระหว่างเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ซึ่งไฟล่าสุดนี่ของพรพิทักษ์ถือว่าทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับวันนั้นแพ้น็อก ทางด้านไม้สังคำเสายิ่งเจริญการช่างมานะครับแล้วก็ ถูกจัดให้เป็น มวยที่อ่อนที่สุดในสาย บี นะครับหลายๆคนก็ มองแบบนั้นครับทางด้านพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ เวนอมลักกี้บันเทิงครับเวนอมลักกี้บันเทิงเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับอายุ สิบแปด ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยหรือว่าค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรครับเวนอมครับก็ชื่อเดิมครับประตักมงคลลักกี้บันเทิงหรือว่าปากบางค้าข้าวหรือว่าซินบีมวยไทยครับเวนอมครับเป็นมวยซ้ายฝีมือสวยเชิงดีฝีมือสวยครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงมีจังหวะฉายครับมีลูกที่คอยเตะคอยต่อยครับและก็เป็นมวยที่ไล่แขนดีนะ ทางด้านเวนอมครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามครับเตะต่อยทำงานได้ค่อนข้างดีครับใช้ฝีมือมวยใช้เหลี่ยมตัวครับแต่ต้องดูที่พละกำลังด้วยครับเวนอมว่าเวลาที่มาเจอมวยเขาเวลาที่โดนบทโดนเบียดไปแล้วจะสามารถนะครับรักษารูปมวยได้หรือไม่นะครับวันนี้ทางด้านเวนอมนี่ฝีมือมวยไม่เป็นรองครับและก็บรรยากาศหน้าเสือของทีมงานผู้จัดวันนี้ ไม่เป็นรองดูอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ร่างกายครับว่าวันนี้ มาดีหรือไม่ครับต้องดูที่หน้าตาชั่งอีกรอบหนึ่ง ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของเวนอมครับก็มีชนะคะแนนนั่นสเตฟานเลขามาน้อยอุดร ชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกใต้เพชรบุรีล่าสุดมาชนะคะแนนนั่นฤทธิชัยโปมเทวหินมาล่าสุดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สี่ฟอร์มหลังนี่ชกที่ช่องเจ็ดสีและก็ชนะรวดครับทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงส่วนคู่ชกวันนี้ครับเข้ารอบมาแบบ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับลุ้นระทึกเหมือนกันครับทางด้านพรพิทักษ์นครสามีแท็กเตอร์ถือว่านะครับเป็นมวยที่มีโชคมีดวงครับที่ได้มาชกในรอบนี้นะครับเพราะว่าคู่ชกถอนชกครับในตอนนั้นครับทางด้านโนรายุสุราชถอนชกทำให้ไฟล่าสุดครับ ผู้จัดดึงทางด้านไม้สังคำมาชกแทนและก็ไม่มีผลนะครับในการชกมวยรอบในครั้งนี้ พรพิทักษ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่า จากอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์ครับทางด้านพรพิทักษ์พรพิทักษ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยออกทรงฝีพรพิทักษ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยออกทรงฝีมือครับดักเตะดักต่อยเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับแต่ว่าโดนอาวุธหนักๆแรงๆไม่ได้เหมือนกันนะครับพรพิทักษ์เหลี่ยมตัวมวยนะครับการชกถือว่าแผ่วๆเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่ชอบมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยชิงหลักชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันทั้งคู่นะครับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนนั่นโนรายุสุราชชนะคะแนนนั่นแมนซิเจนิมและล่าสุดครับแพ้นอกที่สองนั่นไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่าง สำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ เวนอมลักกี้บันเทิงครับวันนี้ครับถือว่าเป็นมวยในทีมงานของผู้จัดครับเป็นมวยของทีมงานผู้จัดครับโอกาสชนะวันนี้ดูว่าน่าเสือมีค่อนข้างดีเลยนะครับเวนอม เวนอมครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเป็นมวยซ้ายวันนี้ทางมวยซ้ายของเวนอมดูว่าจะได้เปรียบพรพิทักษ์นะครับทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับ ชิงหลักชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันครับทางด้านเวนอมเป็นมวยซ้ายส่วนพรพิทักษ์เป็นมวยขวาอาศัยจังหวะเตะซ้ายแล้วก็เตะขวาครับทั้งคู่วันนี้ส่วนตัวดูว่าเวนอมจะเร็วกว่านะครับ วันนี้ครับส่วนตัวออกชอบพี่นั่นเวนอมลักกี้บันเทิงนะคู่นี้ดูว่าเวนอมลักกี้บันเทิงเร็วกว่าและก็ความหลากหลายก็ดูว่าหลากหลายกว่าครับวันนี้นะครับถ้าหากว่า พรพิทักษ์ครับไม่มาเล่นเกมไม่มาเดินเข้าวงในคู่วงในนี่นะครับไม่เล่นเกมให้ทางด้านเวนอมหมดในนะครับ ให้เวนอมหมดนี่ครับโอกาสชนะมีค่อนข้างน้อยวันนี้ครับส่วนตัวออกชอบที่นั่นเวนอมนะครับจัดเป็นมวยแพ้ยากในรายการของวันนี้ครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับจะสามารถเก็บชัยชนะได้ครับเป็นมวยแพ้ยากนะครับวันนี้ครับชื่นชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิง คู่ที่สามครับเป็นมวยรองคู่เอกถือว่าจัดเป็นคู่เอกได้เหมือนกันนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างลุ่งแสงตะวันโสภาลาชพบกับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ ลุ่งแสงตะวันโสภาลาชครับเป็นมวยอายุยี่สิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยครบเครื่องครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอบุญชอบ ลุ่งแสงตะวันสอภาราชครับเป็นมวยเพชรมวยครบเครื่องครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักอาวุธแรงวงในนี่ถือว่า นะครับส่วนมากแล้วที่ดูมานี่ทางด้านลุ่งแสงตะวันวงในแทบไม่แพ้ใครเลยนะครับปั้มรัดวงในแต่ว่าถ้าว่าเป็นมวยที่เจอมวยศอกอย่าง อย่างตัวอย่างเช่นเพชรภูไทยนะครับด้านทางด้านลุ่งแสงตะวันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับถ้ามวยที่มีศอกนะครับมาเสริมแต่วันนี้ครับคู่ชกดูว่ามีเข่าเหมือนกันนะครับมาไล่คุกวงในด้วยกันทั้งคู่ลุ่งแสงตะวันครับถ้าว่าวงในนะครับสู้ไม่ได้ก็มีวงนอกครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับถือว่าเตะซ้ายนี่เนียนตาเลยครับเตะพับเตะขาดทำได้ค่อนข้างดีแต่วันนี้เสียอย่างเดียวครับก็คือในเรื่องของวันนี้ลุ่งแสงตะวันนะครับเสียเปรียบอย่างเดียวครับเวลาที่มาชกที่ช่องเจ็ดบรรยากาศหน้าเสือไม่ค่อยดีครับและก็นะครับโอกาสที่จะชนะเวลามาชกที่ช่องเจ็ดก็ดูว่ามีค่อนข้างน้อยแต่ว่าอาวุธมวยวันนี้ดูว่าไม่เป็นรองเลยนะนะครับอาวุธมวยวันนี้ลุ่งแสงตะวันเยอะกว่าและก็หลากหลายกว่าครับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนนักรบแฟร์แท็ก แพ้คะแนน แพ้คะแนนทางด้านเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือ ล่าสุดมาชนะคะแนนด้านวรพลเกียรติชัชนันมาล่าสุดที่ศึกท่อน้ำไทยทีโคเกียรติเพชรมาล่าสุด ส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดดากี้พอหอมกินดากี้ลูกมะขามหวาน ดากี้ครับเป็นมวยขวา เป็นมวยอายุ ยี่สิบห้า ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเป็นมวยเข่าล้วนๆครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่ที่ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวาน ดากี้ครับก็เป็นมวยประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเป็นมวยประเภทชกสนุกครับชกที่ช่องเจ็ดก็สถิติไม่ค่อยดีเหมือนกันครับแพ้มากกว่าชนะครับทางด้านดากี้ดากี้ครับเป็นมวยประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเป็นมวยที่อาศัยสภาพร่างกายเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นมวยประเภทรับอาวุธไปก่อนครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแต่ส่วนมากดากี้จะโดนอาวุธไปก่อนครับสามยกแรกดูว่าดากี้วันนี้จะโดนอาวุธไปก่อนครับต้องมาลุ้นยกสี่ยกห้าว่าจะมีหมัดมีศอกหรือว่ามีเข่าที่สามารถถล่มเข่า เอาชนะทางด้านคู่ชกวันนี้ได้หรือไม่นะครับการผ่านมวยหลังๆนี่ดากี้ก็ถือว่าผ่านมวยดีๆมาเหมือนกันนะครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะคะแนนทางด้านก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือแพ้คะแนนด้านธนนชัยแฟร์แท็ก ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนทางด้าน แลมโบเล็กต่อโยธามาล่าสุดครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างลุ่งแสงตะวันสภาราชพบกับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ ลุ่งแสงตะวันสภาราชครับเป็นมวยครบเครื่องครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเตะพับเตะขาทำได้ดีไล่แขนวงในก็ถือว่าทำได้ดีครับมีเข่ากระทุ้งเข่ายัดไส้ที่ค่อนข้างชัดเจน ส่วนดากี้ครับเป็นมวยเพชรมวยชกสนุกครับเดินหน้าท้าชนอย่างเดียวครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวปั้มรัดวงในอย่างเดียวครับดากี้รับอาวุธไปก่อนนะครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับดากี้สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวออกชอบที่นั่นลุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับดูว่าหลากหลายกว่าครบเครื่องกว่าวันนี้ดูว่านะครับวงในก็ดูว่าไม่แพ้นะวงนอกทางด้านลุ่งแสงตะวันก็ดีกว่าหน้าเสือก็พอๆกันคู่นี้ ส่วนตัวออกชอบที่ลุ่งแสงตะวันสภาราชเลยครับวันนี้ถ้าไม่โดนนับโดนน็อกวันนี้ดูว่าเก็บชัยชนะได้นะครับที่ชอบที่ลุ่งแสงตะวันสภาราชครับ และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกกำไรการเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ถือว่าคู่นี้เคยประกบชกกันมาแล้วนะครับผมวิจารณ์ไปครั้งหนึ่งตอนนั้นผมวิจารณ์ออกจอไปที่เพชรมงคลนะ นะครับแต่ว่าพอดูเพชรมงคลชก ในไฟล่าสุดแล้วดูว่า ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆคู่นี้ก็เป็นมวยที่นะครับมีโอกาสแพ้ชนะกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพชรมงคลก็เป็นมวยที่ไม่ชอบมวยฝีมือไม่ชอบมวยเตะซ้าย สิงห์ดำก็ไม่ชอบมวยที่เดินเข้าหาเร็วแล้วก็ไม่ชอบมวยที่ออกทรงแข็งแกร่งแข็งแรงอย่าง อย่างเช่นทางด้านเพชรมงคลในช่วงลุ่งๆนี่นะครับดูว่า สู้กับสิงห์ดำนี่ทางด้านสิงห์ดำสู้ยากเหมือนกันนะ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเพชรมงคลครับเป็นมวยอายุยี่สิบสามปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทมวยบู๊ดุดันครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดถือว่าเป็นมวยที่นะครับอาวุธหลากหลายเหมือนกันครับเพชรมงคล เป็นมวยจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เพชรมงคลครับปัจจุบันก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย บุญลนามมวยไทยครับเพชรมงคลครับก็เป็นมวยประเภทมวยที่นะครับบู๊ครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธนี่คู่ต่อสู้ออกอะไรมาก็สามารถโต้กลับได้ตลอดครับถือว่าเป็นมวยที่สภาพร่างกายดีนะนะครับ ถือว่าเป็นมวยที่นะครับมีอาวุธหลากหลายครับเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัด แต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องความชัดเจนให้พูดถึงเรื่องจุดเด่นนี่นะครับก็ยังดูว่าไม่ได้เด่น ถึงกับขั้นว่าเป็นมวยฝีมือที่เด่นมากๆนะครับหรือว่าเป็นมวยเข่าที่เด่นมากๆ แต่ละอย่างนี่ถือว่าออกได้ค่อนข้าง ที่จะกลางๆครับแต่ว่าพละกำลังในช่วงหลังๆนี่ นะครับในช่วงก่อนนั้นๆนี่ค่อนข้างดีครับเพชรมงคลแต่พอมาณปัจจุบันนี้นะครับฟอร์มการชกสองสามไฟหลังนี่ดูว่า นะครับการออกอาวุธนี่ดูว่าช้าลงนะเพชรมงคลครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของเพชรมงคลครับก็มีแพ้คะแนนด้านโผลพลันชัย แพ้คะแนนวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มล่าสุดมาชนะคะแนนด้าน เจ้าเอ็นซีแก่เจริญชัยวันนั้นเจ้าเอ็นซีเข้าเวรแทนนะครับส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเป็นมวยอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายครับจากจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนใจมวยไทยยิมครับ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับซ้ายฝีมือซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงมีลูกบิดเหลี่ยมบิดทรงครับถือว่าอาวุธซ้ายตีนซ้ายนี่ออกได้ค่อนข้างแม่นครับตีนซ้ายทั้งแถบหมัดศอกถือว่าอันตรายเหมือนกันครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังก็มีชนะในนั้นเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพง ชนะคะแนนทางด้านโรเบิร์ตสอมคนการช่าง ล่าสุดมาชนะคะแนนด้านเก้าล้านสจเรียนระยองถือว่าวันนั้นหักประกาศเซียนหลายๆสำนักเหมือนกันครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเป็นมวย เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเป็นมวยเพชรบู๊ดุดันครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธนี่คู่ต่อสู้ออกอะไรมามีคืนหมดครับถือว่าเป็นมวยที่มีความหลากหลายครับในการออกอาวุธครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักอาวุธแรงครับหมัดศอกอันตรายแต่ว่าหลังๆดูว่าค่อนข้างช้าครับด้านเพชรมงคลร่างกายดูว่าหลังๆนะครับดูโรยๆลงไปไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับร่างกายส่วนสิงห์ดำครับเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงร่างกายกำลังเข้าที่เข้าทางยิ่งได้มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ถือว่าแรงปลายหลังๆนี่ดูว่าไม่มีหมดนะทางด้าน สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับถือว่าเป็นมวยฝีมือแหละครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับแล้วสุดตัวออกชอบพิงด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสดูว่าร่างกายดีกว่าครับคิดได้ทำได้ครับวันนี้ดูว่าสิงห์ดำครับจะใช้ลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับและก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ชื่นชอบที่ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ มวยแพ้ยากวันนี้หนึ่งตัวครับชื่นชอบไปที่เวนอมลัคกี้บันเทิงนะครับจัดเป็นมวยแพ้ยากวันนี้ดูว่าความเร็วในการออกอาวุธและก็เชิงมวยวันนี้ดูว่า สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับชื่น มวยแพ้ยากนะครับวันนี้ครับจึงมวยแพ้ยากสัปดาห์นี้ครับจึงออกไปที่ทางด้าน เวนอมลัคกี้บันเทิงครับ